สวัสดีค่ะ เสื้อทีม เสื้อกิจกรรม เสื้อยืดพิมพ์ลายนะคะ วันนี้นะคะเรามารีวิวขั้นตอนการทำงานนะคะ เบื้องต้นนะคะของงานพิมพ์ลายนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะมาจากทีมตกปลาเอาฮานะคะ ลวดลายลายเสื้อถ้าเห็นแล้วจะร้องว้าวเลย เพราะว่าลายเสื้อสวยมากนะคะ ให้เห็นแว็บหนึ่งนะคะที่แอดมินกำลังถือ แล้วเราก็จะมารีดร้อนนะคะ รีดร้อนลงบนตัวเสื้อนะคะ ที่เห็นตอนนี้นะคะ คือตำแหน่งด้านหน้าที่เป็นโลโก้ค่ะ เขียนว่าเอาฮา Fishing Team นั่นเองนะคะ สีสันสวยงามมาก มี 7 สีก็ครบ 7 สีเลยค่ะ มี 10 สีก็ครบ 10 สีนะคะ ตอนนี้แอดมินก็กำลังเล็งงานนะคะ แล้วก็จะทำการรีดร้อนนั่นเองค่ะ พอรีดร้อนเสร็จนะคะ พอเราแกะผ้าไม่ใช่แกะผ้า แกะกระดาษออกมา ก็จะเห็นงานขนาดดูไกลๆนะคะ สียังสดมาก สีจริงก็เป็นแบบในภาพตอนนี้เลยค่ะ สีจริงนะคะ ภาพปลาอันนี้คือปลาพิเศษ พิเศษยังไง พิเศษตรงที่ลูกค้านะคะ ให้ภาพปลามา แล้วก็ให้กราฟิกนะคะ วาดใหม่ทั้งหมดทั้งตัวนะคะ ที่เห็นตัวเนี้ยไม่ซ้ำแล้วก็ไม่เหมือนใครเลย เพราะว่าเป็นงานที่ทำขึ้นมาใหม่ทั้งหมดนะคะ มาจากทีมตกปลาเอาฮานั่นเองค่ะ ส่วนไม่ใช่ ไม่ได้ส่วนนะคะ งานจริงก็คือจะมี2แบบ งานเสื้อยืดเหมือนที่แอดมินกำลังถือตอนนี้นะคะ อย่างเงี้ยเรียกว่างานเสื้อยืดนะคะ แล้วก็จะมีอีกแบบหนึ่งค่ะ เรียกว่าเสื้อตกปลา เสื้อตกปลาพิมพ์ลายก็จะเป็นลายเสื้อทั้งตัวนะคะ ที่ออกแบบได้ทั้งตัวเลยด้านหน้าด้านหลังแขนเสื้อ แต่เสื้อยืดที่เรากำลังรีวิวตอนนี้นะคะ จะสกรีนลงไปบนเสื้อสีขาวนั่นเองค่ะ ก็จะมีความแตกต่างกันนิดนึง แต่เรื่องลาย เรื่องโลโก้ เรื่องสปอนเซอร์ที่ต้องการจัดวาง จัดได้ทั้งหมดออกแบบได้นั่นเองนะคะ อันนี้คือตัวที่2นะคะ ภาพปลากัดที่เห็นตัวเมื่อกี้กับตัวนี้คนละตัวกันนะคะ แล้วก็สีปลากัดไม่เหมือนกันด้วย เดี๋ยวตอนท้ายเดี๋ยวเราจะซูมให้ดูว่าสีจริงสวยมาก แต่ด้วยแสงกล้องอาจจะวุบวับวุบวับนิดนึง เพราะว่า สีเขาอะสดมากก็เลยทำให้ดูดแสงนิดนึงนะคะ แต่สีจริงจะบอกว่าสวยแบบสวยสดมากๆจริงๆนะคะ ที่ให้ดูตอนนี้คือปลา2ตัวนั่นเองค่ะ ตัวทางซ้ายมือนะคะ จะเป็นสีออกเขียวอมฟ้า เป็นโทนประมาณนั้นนะคะ เขียวอมฟ้ากับ สีแดง ใช่ๆเขียวอมฟ้ากับแดงนั่นเองนะคะ เขียวแดงตัวนี้แหละค่ะ สวยมากนะคะ อันนี้จะเป็นภาพปลากัดของจริงเลย แล้วก็วาดมาจากปลาตัวจริงนะคะ อันนี้ไล่ให้ดูชื่อทีมนะคะ ตกปลาเอาฮา สีสันสวยงามค่ะ อันนี้คือด้านหลังของตัวเสื้อนะคะ เป็นดีไซน์ที่เราทำให้ลูกค้าดูก่อน หลังจากที่ลูกค้าโอเค เราก็ผลิตให้เลย อันนี้คืออีกตัวหนึ่งนะคะ จะเป็นสีน้ำเงินฟ้า แล้วก็มีเฉดสีสีเหลือง ตัวนี้ก็สวยมาก สวยทั้งสองสีเลยค่ะ อยู่ที่ความชอบนั่นเองนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ก็ ใครอยากได้เสื้อทีมสวยๆแบบนี้ก็ติดต่อมาได้ค่ะ แจ้งมาได้นะคะ ยินดีมากๆเลย ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะสำหรับงานพิมพ์ลายนะคะ